สวัสดีผู้ชมนะครับอยู่กันในเกม Dota นะครับกับ Hero Voice Spirit น,นะครับแพทใหม่มานี่คือแบบปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างมากเลยอะไม่ว่าจะเป็นสกิลหรือว่าทาเลตน์นะครับ ชาดก็เปลี่ยนใหม่เซปเตอร์ยังเหมือนเดิมนะสกิลสามกดแล้วใบอ่ะโอเคคลิปตัวตีไก่ผมไม่ได้เลยว่ะ โอเคคลิปธงมาแล้วคือเราต้องได้ให้ได้ไว้คลิปธงเนี่ยเพรมันมันคูณตังสองเท่าเออมันไม่ได้เออมันต้องงี้ดีกวะ นี่เก็บทุกรายละเอียดเนี้ยบเกิน,นไม่ใช่ไมสกู๊มันระยะไกลอย่างวะจะได้ไหมพลาดกะพลาดกะพลาดจัด,จด In preparation. รอบนี้จะไม่พลาดป้อนเขาตัดดูน้ำไปผมเน้นสามเป็นหลักนะครับ ผมยังไม่ไปบุกนะครับขอยืนฟาร์มก่อนแอคแวนการ์ดแล้ววะ Do you think I've not seen this? <laughs> I walk the mortal way. Right. <laughs> well done, my friend. chase you Do I choose this path, or does it choose me? They test my fear.

แต่มันดีนะครับทาเลนเวล20อะ่ะมันลดคูดาวสกิลตีลงอีกวีอ่อ่ะโคตรเจง๋งคือสกิล2มันค่อนข้างที่จะใช้ยากครับกับสกิล1อะ่ะผมก็เลยเน้น3เป็นหลักเพราะ3มันยังไงก็ช่วยๆแล้วเรื่องเดลเมจ quyền จะตายติดพิษเวนอมแต่ว่าไอ้ข้างล่างก็ฟรีเหมือนกันนะแอคอะต้องลงไปช่วยล่างบ้างนะผมอะขอเที่ยวเว็บนี้ก่อน ควีนมันจับยากเว้ยผมก็เลยไม่เอาควีนดีกว่าฮะมันมีบิงอ่ะไม่น่ากลับน่าจะไปตัดลุน You cannot i create not I walk the hill. Killing to approach to balance. Double kill. โอ้สเต็กแบบเยอะเกินผมทำนี่ก่อนวิดเบรกกันเลยรู้สึกว่าดาเมจมันไม่ค่อยพอสลากเอเจอิเมื่อกี้โคตรเยอะสแต็กทาวอนอีกหกตีอย่างแรง Must be attentive. Each step taken. Yeah. ตายจริงๆอะ่ะผมอยากโฟกัสสลักมากไว้มันดาเมจไม่พอโดนแท็กอ่ะเ you can die. I Get back, Why choose this path? Look at look at slug. I'll hunting. One moment. Avoid for procession. Nina <laughs> Jadigwa ผมเล่น void s p ิ r ิ t ปกติผมจะอัพสกิลหลังให้มันเต็มก่อนนะครับทาเลนเดี๋ยวค่อยอัพอีกทีทาเลน์50มันไม่มีอะไรมากสกิลหนึ่ง d a m a g แรงขึ้นอีก50แล้วก็ legion มานะ่ะ สลักใหญ่ฉาว่าไม่น่าได้ปะข้างบนนะฉาดก็เปลี่ยนใหม่รู้สึกว่าฉาดสกิลหนึ่งมันแอนิเมชันเร็วขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ could it yeah. be otherwise nice no longer hidden yeah, so present he i'm <laughs> in this talent shifts nice nice it's nice <laughs> เพื่อนมันไม่มีตีรหรอวะอไ,มมไม่มีแมมท็กบอลตีผมรีบเร่งหาเซฟเตอร์ดีกว่าวะ สกิลหนึ่งมันจะส่งร่างวิญญาณเราไปนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายแล้วก็ทำให้ติดสตันเออแต่มันจะใช้ยากนิดนึงสกิลสอง่ะมันจะอ่ผมจะพูดยังไงมันจะหายตัวแล้วผุดขึ้นมาแล้วก็สร้างความเสียหายประมาณนี้ส่วนสกิลสามมันเป็นสกิลกดแล้วระเบิดอ่ะมันจะได้โลดดุดซับความเสียหายกายภาพมานะครับแล้วก็ทำตามเป้าหมายอันติกับพุ่งนั่นแหละสโลแล้วก็สร้างความเสียหาย In preparation. Careful, X. There is exit. Could it be other? Out, right? solo Q. Dead, You haven't failed. This was your greatest success. are not Near คลิปเเขาบอลตี้จะปรับใหม่เวลาวอล์กแล้วมันตีมันใบหรือปลดอาวุธนี่แหละผมไม่แน่ใจสักอันนี้แหละ นี่ยฉาดฉาดมันก็ออกมาเป็นทานเลนต์แล้วเด่ะดูดิเห็นปะผมก็งงทีแรกเฮ้ยกูไม่ได้ซื้อฉาดนี่ว่าทำไมสกิลสองกูมันไกลจังวะสรุปมันย้ายเปลี่ยนครับเป็นสายพุง่งไหมหรอ อีเบนไม่ต้องออกขิดว่ะสลักออกออกขิดมาฆ่าผมว่ะผมทำพายุเลยแล้วกันจริงๆบีคบีไปเลยก็จบนะมาแบบเซอร์ไพรส์ครับเซฟเลยนี่คือ ข้อดีของเราถ้าจังหวะนัวๆพุ่งเข้าไปแล้วกด3ทันอ่ะโอ้ใบหมดนี่ยิ้มเลยฮะเวย์นอมเราก็เซปเตอร์เหมือนกันรวยทั้งทีมนะนรับคูดาวสกิลวันติความเสียหายสูงสุดต่อพลังชีวิต

Triple kill. I must bring the full measure of my gun! <laughs> Double kill. Ah, no. Ah, Oh, they are chasing you. They are chasing you. Track, track. Call it a premonition. ผมกดสามจังหวะเมื่อกี้พลาดไปนิดนึงนึกว่าแอคมันจะเข้าผมไปสติกับเพื่อนเพราะว่ามันด้เล่นเทวาบ้าเฮ้ยนั่นๆเดี๋ยวฟาร์มอีกเหรอซิ่วัดดิวัดดิ Your middle tower is under attack. Could it be tower? otherwise? Break, smoke, break, smoke. break it, break it, this smoke! Break the smoke. Oh. Lion, don't be afraid bro. Do you think I've not seen this? Don't check, David. Don't show it. Man, what ah. a location. It was always so. อ่าทำดีหนุ่มทำดีผมร้อยเช็กลูนไง ผมคำนวณได้หมดแล้วว่ามันยังไงมันต้องวิ่งกลับแล้วก็ต้องวิ่งไปเหยียบสกิลหนึ่งผมทุกอย่างอยู่ในหัวว<ล>ะเราไม่เก็บแล้วพ่อไม่รู้ว่ามีวอร์หรือเปล่านะ ม่อก yes. yes, si ี้ผมเหรอเชโรชาแมนม่น่าจะมีวันถ้ามีนี่ป่านี้โดนแล้วเรา Other options are mere illusion. Mm -hmm. I have a of your the shot has gone to the got him king. ฟีนก็น่าเล่นนะเวแผน a นี้ย

is under attack. Raiding structure is a fortified. Wait! Has I joined the temple? In the middle tower is totally... I walk. The mortal. <laughs> Everyone you, have played we'll your part. I must be attentive. I am not ready. Let me go first. The natural course. Your middle tower is burning. Oh shit! Okay, okay, okay. <laughs> what kill. Do you next? Double kill. <laughs> Where <laughs> <are you> <laughs> ผมนี่รีบพุ่งมาช่วยเพื่อนเลยผมรักเพื่อนแม็กซ์กำสลักไม่นา่าฆ่าผมได้นะย <laughs> ยังไงหนุ่มเพื่อนกูดียิงไม่รอเพื่อนโดนเพื่อนแอคเข้าโดนไรเข้าเง 有有章没？ คุณน้องเพนไม่มีแบ็คคิงแลวเป็นไรวะไอหนุหนน่มตายไปอัลตลิงคอไม่น่าจะได้ <laughs> ้าเลนวย่ห้าเวลาสก,กิลสองมันผุดขึ้นมาหรือว่าออกมาก็คือมันทำให้ติดตตันนะครับผุดออกมาผุดผุดเฉยไม่น่าจะเล่นกันแล้วปะ ดคาบอว่ะยังไม่ตายว่ะเซโดชาเมนคุณเอาสกิลตีพุ่งโคตรมาโคตรเร็วอ่ะอพุ่งพุ่งแล้วพุ่งอีกพุ่งแล้วพุ่งอย่ดูดิมันเลยจะเสร็จเดี๋ยวแล้วเนะี่ยฟืบฟับฟืบฟับปิ้ว ฟิ้วอีกรอบโอเคทุกคนเกมนี้ประมาณนี้ครับบอยสเปริลเอาไว้จะใหม่คลิปหน้าแล้วครับขอตัวลาบายฮะ